ขอโทษนะเด็กน้อยฉันไม่ว่างนะ เราจะได้มีเวลาแย่ๆแน่
คุณถามแซนว่าคุณดูอ้วนขึ้นรึเปล่า
เด็กสมัยนี้มันโตเร็วจังวะ ไหนดูสิ ตรงนี้ก็ต้องเป็นอย่างนี้สิเจ้าหนูมันผิดเนาะ
อือฮึ อือฮึ
ไหนดูอีกข้อสิ ข้อนี้ตอบว่า
ง่าฮ่าฮ่า
อย่าวิ่งในแลบสิแซน
นี่ ไง แซมเกิดอะไรขึ้นเหรอ นายนะ
ฉันเหรอ
นายเจ้าพี่ชายฉันไปไม่ได้นะ เขาเป็นของฉันคนเดียว เหรอ
ว้าว
อันใดได้โปรดมนุษย์ มาถ่ายรูปกันเถอะ ยิ้มนะ ใช่ไหม
It's the motherfucking Eagle Double G.